สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้ผมอยู่กับสปาร์ค110 นั่นก็คือสปาร์ค Z ขึ้นมานะครับมาจนถึงสปาร์คนาโนก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันรวมถึง X1 ตัวนี้ด้วย รับงานเข้ามานะครับรถ X1 คันนี้มีอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปฟังอาการกันก่อนนะแต่ในช่วงที่ฟังอาการนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ผ่านมา3อู่ซ่อมแล้วนะครับ ผ่านมา3อู่ซ่อมแล้วเขายอมแล้วแก้ไม่หายนะครับรถถึงถูกส่งมาหาผมนะครับเอาเรามาฟังเสียงมาดูอาการกันก่อนครับเบื้องต้นครับทุกท่าน ถ้าหากเราฟังจากเสียงเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆทุกท่าน ดูเหมือนว่ารถคันนี้จะมีอาการน้ำมันลงไม่ทันใช่ไหมนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับรถคันนี้ผ่านมา 3-4 ล้านซ่อมแล้วหรืออาจจะมากกว่านั้นแก้ปัญหาไม่ตกนะครับ แน่นอนรถคันนี้ต้องบอบช้ำมาเป็นอย่างมากเลยนะครับในการที่เราจะมาทำการแก้ไขปัญหา เราต้องเช็คตั้งแต่จุดที่เขาเริ่มทำมาตั้งแต่ต้นนะครับ รับงานเข้ามาเนี่ยเขาแจ้งมาว่ารถคันนี้ทำเครื่องมาก่อนนะครับมีทำเครื่องมีทำระบบไฟนะครับ เท่าที่ดูแล้วนะครับก็มีร่องรอยของการทำเครื่องผ่าเครื่องเปิดแข้งคัดเปิดแข้งกลางนะครับ ถอดชุดฝาสูบมาจริงนะครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็ค mark เบื้องต้นกันก่อนนะครับรถของเรามีอาการเร่งไม่ขึ้นและก็เราฟังจากเสียงมีอาการดันย้อนออกทางกรองอากาศนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คเลยนั่นก็คือนะครับการปรับตั้ง mark นะครับเรามาดูซิว่านะครับ mark คันนี้จะตรงไหมอันนี้เป็นการเช็คขั้นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับเป็นการเช็คขั้นพื้นฐานเบื้องต้นนะ นี่นะครับขีด L นะครับขีด L นะครับตรงกันกับรูปสามเหลี่ยมที่ เยื้องไปด้านมุมบนขวาสักนิดนึงนะครับก็ตรงแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งจานไฟกันบ้างฝั่ง โซ่ราวลิ้นกันบ้างนะครับฝั่งโซ่ราวลิ้นขีดตรงที่มือผมชี้ตรงกันกับสามเหลี่ยมนะอาจจะเยื้องบนนิดนึงนะครับก็นะครับถือว่าตรงอยู่แล้วนะครับตรงดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับการที่มันเยื้องล่างเยื้องบนก็ขึ้นอยู่กับโซ่ราวลิ้นตึงหรือหย่อนนั่นเองนะครับทุกท่าน ทีนี้กระโดดกันมาที่วงจรไฟกันโลดเด้อนะครับดูซิว่าสายไฟเนี่ยนะครับมีการต่อผิดมาหรือไม่นะครับรถเร่งไม่ขึ้นบางทีต่อสาย pulser ผิดนะครับต่อสาย pulser ผิดหรือเปล่านะครับ สายสีส้มนะครับที่ออกจากกล่อง CDI ไปคอยหัวเทียนแตะกันกับตัวถังหรือไม่นะครับเราต้องทำการตรวจเช็คตรงนี้นะครับเท่าที่ดูก็มีรอยหนูกัดอยู่นะครับตรงที่เขาพันมานะครับสาย สีอะไรนะสีขาวนะครับเป็นสายของ pressure coil นะครับขาวแดงหรือว่าขาวชมพูจะเป็นสายของ pressure coil นะเขาต่อมาเป็นสีฟ้านะครับก็ถือว่าต่อถูกต้องอยู่นะครับเข้าตำแหน่งดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับนี่แหละนะครับแล้วก็นะครับทำการพันเก็บสายไฟให้ใหม่นะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆนะครับกล่อง CDI ของเทียมมาอีกแล้วพี่น้องนี่แหละตัวปัญหานะครับการที่เราจะซ่อมรถเนี่ยถ้าเรามาเจอปัญหาเขาซ่อมมาก่อนแล้วใช้ของเทียมมาเนี่ย การที่เราจะมาตามเก็บงานตามแก้งานมันลำบากนะครับทุกท่านเพราะว่ามองไปที่ไหนก็เทียมทั้งนั้นนะครับไม่รู้ว่าอะไรเทียมเนี่ยมันจะพาเราหลงทางได้เมื่อไหร่นะครับ ทีนี้มาดู jack pressure แจ็ค pressure เนี่ยเห็นไหมข้างบนมันหักมันแค่หว่องไปแล้วนะครับฟันมันหักนะครับฟันหรือว่าเดือยล็อกมันหักไปแล้วนะครับทุกท่านเขาก็เอาสวมกันมาอย่างนี้นะครับ มีแต่ปัญหาครับพี่น้องแสดงว่ารถคันนี้เขาเล่นมายับเยินเลยนะครับพี่น้องบอบช้ำมาแห้งนะครับ นี่นะครับทีนี้ผมก็ต้องเสียบเข้าแล้วก็ต้องเอาหนวดกุ้งหรือว่า cable tie มารัดให้แน่นนะครับเอานะครับไหนๆก็ได้ถอดสาย pressure ออกมาแล้วก็ทำการวัดค่า pressure coil สักหน่อยนะ pressure coil นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับเปลี่ยนมาจะแค่จะเทียมครับพี่น้องนะครับ หรือว่า pressure coil มันเสียไหมถ้า pressure coil มันเสียนะครับก็มีอาการเร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะว่าค่า pressure coil เนี่ย ค่าตัวไหนนะครับค่าอย่างไรที่จะทำให้รถเร่งไม่ขึ้นนะเดี๋ยวขออนุญาตทำการวัดก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับมือเดียวพี่น้องมือหนึ่งถ่ายนะครับมือหนึ่งถือกล้องนะครับมือหนึ่งวัดค่าพี่น้องนะครับจิ้มบ่ถือสายมันก็บ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องเอานะครับเมื่อกี้เห็นอยู่160กว่าอยู่นะครับเอา นะครับค่า pressure เอา มาแล้วครับ163โอห์มนะครับ ถ้าค่า pressure ต่ำกว่า150ถ้าค่า pressure ต่ำกว่า150รถจะสตาร์ทติดยากหรือไม่ติดเลย ถ้าค่า pressure สูงเกิน390โอห์ม แน่นอนครับอันนี้มันจะอ่านรอบอยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะจุดระเบิดก่อนกำหนดทำให้รถของเรามีอาการน็อกรอบเร่งไม่ขึ้นนั่นเองนะครับทุกท่านนะครับอันนี้ก็คือการวัดเย็นแล้วก็วัดร้อนนะครับค่ามันก็จะอยู่150ถึง390โอห์มนะครับบ่เกินนี้เด้อพี่น้องนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จัก300นิดๆนี่นะครับ 350 360 ก็พอเด้อนะครับเอาทีนี้ผมจะทำการสตาร์ทเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้การสตาร์ทเครื่องของผมผมจะใช้คีมบีบไปที่สายดูดของก๊อกน้ำมันนะครับหรือว่าสาย vacuum นั่นเองนะครับทุกท่าน ก็เหมือนเดิมแหละนะครับทุกท่านตอนนี้มันก็เร่งขึ้นอยู่เพราะว่าเราถอดไส้กรองออกนะครับ ถอดไส้กรองหรือว่าถอดยางปากคาบูออกมันก็จะเร่งขึ้นนะครับทุกท่าน นะครับแต่ถ้าเมื่อไรที่เราใส่ยางปากคาบูเข้าไปมันก็เร่งไม่ขึ้น ดูแล้วรถคันนี้เหมือนมีทั้งอาการน้ำมันไม่พอแล้วก็น้ำมันท่วมนะครับสองอาการอยู่ในคาบูตัวเดียวกันนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดสาย แวคคัมออกดูนะครับมันก็ ดูเหมือนว่าไม่มีความเปียกชื้นนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมสตาร์ทแล้วก็เอาครีมบีบไว้นะครับเอาครีมบีบไว้มันก็ มีอาการดีขึ้นแต่อย่างใดนะถ้าเราใส่กรองนะครับแต่ถ้าถอดกรองออกมันก็เร่งได้นะครับแต่เร่งไปเร่งมาสักพักหนึ่งนะครับมันก็กลับมาสะดุดเหมือนเดิมนะครับทุกท่านนะครับมันก็เป็นอาการเหมือนกับช่วงต้นคลิปนั่นแหละนะครับมันกลับมาเป็นอาการเดิมนะครับทีนี้ผมจะทำการถอดคาร์บูเรเตอร์ลงมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าภายในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยนะครับเราจะโดนวางยาอะไรมาบ้างนะครับนี่นะครับพอเราถอดออกมานะครับเราก็เห็นสีเหลืองเหลี่ยมม่องๆอยู่ตรงนี้แหละนะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับมันก็สีเหลืองเหลี่ยมม่องๆอยู่อย่างนี้นะครับถ้าเห็นสีเหลืองเลื่อมๆเงาๆลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่าคาร์บูเรเตอร์ของรถคันนี้ถูกถอดของแท้ออกไปทั้งหมดแล้วทีนี้ปัญหาเกิดนะครับทุกท่าน บอกตรงๆเลยนะว่ารถคันไหนที่ไปใส่นมหนูที่เป็นของเทียมนี่มันจะไม่ balance นะครับทุกท่านนมหนูที่เป็นของเทียมนะครับบางทีนมหนูมันใหญ่เกินไปมันทำให้การจ่ายน้ำมันเยอะนะครับแล้วก็บางทีไปเปลี่ยนเข็มเร่งเนี่ยนะครับความเร็วของเข็มเร่งมันไม่เหมือนกันกับของแท้เวลาที่เราบิดคันเร่งขึ้นเนี่ยนะครับการจ่ายน้ำมันออกมาทางรูเข็มเร่งมันก็ไม่ match กันกับอากาศที่วิ่งเข้าไปหน้าคาบูนะครับนี่ดูเหมือนว่ารถคันนี้จะมี2อาการตรงนี้นะครับทุกท่านแล้วก็อีกส่วนหนึ่งฝากไว้เลยสำหรับท่านที่ชอบซื้อนมหนูนะครับเป็นชุดหรือว่าของเทียมมาเปลี่ยนนะ บอกไว้เลยว่านมหนูของเดิมเราที่มากับตัวรถน่ะมันดีอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะสึกหรอไปตามกาลเวลานมหนูที่สึกหรอไปตามกาลเวลามัน รูมันจะใหญ่ขึ้นถูกต้องไหมพอนมหนูเรามันใหญ่ขึ้นเพื่อนๆเคยนึกถึง ท่านไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมาไหมการที่เราไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมานั้นทำให้เครื่องยนต์ของเราโตขึ้นนะครับมันแมทกันอยู่แล้วกับนมหนูที่สึกหรอตามกาลเวลาดังนั้นอย่าไปเปลี่ยนมันออกถ้าเปลี่ยนออกมีปัญหาตามหลังมาแน่นอนนะครับทุกท่าน อีกส่วนหนึ่งนะครับพอถอดไส้กรองออกมานะครับ ก็เหลืองอ้อยๆคือกันแหละครับพี่น้องของเทียมล้วนๆนะครับไส้กรองนะครับของเทียมบางตัวนะครับ อากาศเข้าเยอะรถมันก็เร่งไม่ได้ไส้กรองของเทียมบางตัวผมซื้อมาใส่เข้าไปเร่งไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาลมมาเป่าก่อนนะครับ เพราะว่า เหมือนกับฝุ่นมันมาอุดตันหน้ากรองนะครับทำให้มันดูดอากาศไม่เข้าแล้วก็ กรองบางตัวนะครับ อากาศมันหนา กระดาษมันหนานะครับทำให้อากาศวิ่งผ่านไม่ดีนะครับ อากาศเข้าน้อยก็เร่งไม่ขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ สรุปแล้วโอ้ยเทียมเบิดคันพี่น้องนะครับจักสีเริ่มแก้จากมองได้ละนะครับ เอาเบิ้งไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะครับ นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทำการล้างคาบูนะครับแทงนมหนูใหม่นะครับ ตอนน้ำมันนะครับเปลี่ยนเบอร์นมหนูให้เล็กลงอาการมันก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ เอาพบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปลุยต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้มีอาการริมจานไฟขาดหรือไม่หรือว่า เขาทำการผ่าเครื่องแล้วอัดเฟืองโซ่ราวลิ้นมาไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการถอดดูนะครับในคลิปหน้าคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ